พี่น้อง รถไฮดรอลิกเราสามารถขับได้นะครับมาดูรถไฮดรอลิกเรามีล้อขับเคลื่อนได้นะครับ นี่ รถของเราสามารถขับเข้ามาข้างในได้เลยแบบไม่ต้องยกมานะครับพี่น้องเลิศมาก เอาคือเป็นแต่ขับมวนแท้ อาจารย์พยาคีน้ำแห่งคีได้บ่
ได้ครับได้
แค่ไหนสมมติ
อันนี้เดินหน้า อันนี้ขึ้นลงครับ
แล้วเลี้ยวยังไงอ่ะ
ซ้ายขวาครับ โอ้จะครับครับ
อ๋อเหรอ ผมอยากขับลองมือดูเก่ง บอกขี้เบะหน่อยนี่ละตรงไปซื้อนี่ นี่นะอันนี้คือไฮดรอลิกของเรานะครับ สักครู่นะฮะ เอาดีๆเด้อเรือฟินแลนด์ เดี๋ยวให้เราเก็บอันนั้นก่อนไปล้างได้ปะ โอ้มันเดี๋ยวเลยบอลเลยเอาให้เนี่ย
เอานี่ขึ้นจากมากัน
เอามาขึ้นมาจ่อนี่ ไอ้อะไรเอาไฟเนี่ยพยายามมันเหยียบ พี่น้องดูความล้ำสมัยของไฮดรอลิกเรานะครับวงเราปีนี้ โอ้ย อันนี้รอตรงป่ะนี่ ของเราขี่ได้แบบสะดวกสบายแล้วก็เวลามางานก็แบบขี่ไปใต้ฮานเลยนะครับ อันนี้คือตรงไปคือโยกไปข้างหน้าใช่ไหม
เดินหน้า
แล้วมันขึ้นได้ยังเนี่ยมันขึ้นได้ยังเนี่ย
ได้ครับ ขึ้น
อ๋อเหยียบบอก เลยบอก
กดนี้ก็
อันนี้ขึ้นอะไรใส่ขวาปะ
ต้องทดสอบดูครับ
เลิศ
ไปแล้ว
มิสยูนิเวิร์สว้าว
อ๋อแสดงว่าคนที่ขึ้นต้องเหยียบเองมันว่า
อ๋อนี่มีที่เหยียบแล้ว มันจะตึกนิดนึงใช่ไหม สมมตินะ
แต่สิตื่นเต้นแน่จักหน่อย
อันนี้เด้อมันอยู่กับหม่องกับเราบ้างเอาพี่น้องเรียนรู้กับมันเอา
แอบเสียวอยู่
จึ๊บแต่เวลาขึ้นมันจะตึกนิดนึงเนาะ ใช่ไหม เพราะมาหลายดอก
ถ้ากด
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงโอ้บตึงแห้งดอก เราต้องมีสติในการยืนของมันนั่นแหละ อะไรหันหน้าท่านนี่บอกอาจารย์
ไหนพี่ครับ
หนาอยู่นี่บอกเพราะอันหนาเขาออกที่แบบไหน
อ๋อนี่ครับ
สมมตินะ สมมติเหยียบ ยังไงหลังกันแล้วกันเป็นแรก โดดดึงขึ้นจากกลุ่มที่ดีแต่จะไม่ยังที่ดี นี่นะครับ ความล้ำสมัย เจอกันพรุ่งนี้ 8 ตุลาคม แล้วพร้อมแปลงร่างพร้อมกัน โอเค
ความเป็นผู้บริหาร ความเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง เฮ็ดเป็นเบิดซุแนว นี่ล่ะเขาว่าผู้บริหาร ก่อนที่จะไปเป็นแนวนั้นแนวนี้ ก่อนที่จะไปบริหารคือเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเป็น ไผเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นเบิด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้หนึ่ง เป็นเบิดทุกอย่างทุกแนว เห็นอิหยังแบบแปลกๆ ที่แบบแปลกใหม่เนาะ ที่ลาวบ่ทันได้เคยเฮ็ด ลาวก็สิอยากเฮ็ด อยากทดลอง อยากเป็นน่ะแหมพี่น้อง นี่คือผู้บริหารของแท้